สวัสดีครับ สวัสดี ลุงป้าเอาอาสู่ขูดคนผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องอามูนีมาใน อ่าคลิปของพระอาจารย์ราวี นะครับพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อในงวดประจำวันที่สิบสี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ วันที่สิบสามพี่น้องพระอาจารย์ราวีเพิ่นลงฮานอยเพิ่นให้รูดหลักหกและหลักห้าเด้อพี่น้องเด้อเอาเข่าแต่หกพี่น้องเข่าแต่ตัวรูดเพิ่นพี่น้องนะครับ เอาเบื้องหลักฐานเก่ากันบัดนี้พี่น้อง นะครับหลักฐานเก่างวดประจำวันที่สิบสามที่ผ่านมา ของพระอาจารย์ราวีฮานอยพี่น้อง นะครับงวดวันก่อนเพิ่นให้เข่าที่สี่สามน้อยหนึ่งพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้เพิ่นให้ ห้ากับหกตัวรูดเพิ่นพี่น้องเข่าแต่ตัวรูดเด้อพี่น้องเด้อจับคู่กับบ่เข่า นะครับนี่คือฮานอยของพระอาจารย์ราวี นะครับงวดที่ผ่านมาหลักฐานเก่า เอามาเล่าเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังสู่ผู้สุคนสกร นะครับ มานี้เว้าถึงพี่ถึงน้องสุขุสุคนฝากพี่น้องสุขุสุคนผู้เข้ามาแล้ว นะครับผู้เข้ามาก่อนผู้เข้ามาใหม่ฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ เอาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพ นำในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ถือโอกาสลงฮานอยพร้อมกับลาวพัฒนาของพระอาจารย์ราวีในคลิปเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปเดียวกันได้สองน้อยพี่น้องได้สองคลิปได้สองอ่า ได้สองเด้งพี่น้องนะครับวิ่งนก อ่านัดเดียวได้สองตัวพี่น้องบอกง่ายๆนะครับถ้าลงฮานอยของเพิ่นเพิ่นคนเบิ่งหน่อยพี่น้อง นะครับเว้าสู่กันฟังคนเบิ่งหน่อยนะครับยอดวิวบ่ขึ้น นะครับโฆษณาเพิ่นบ่แกล้งโฆษณาให้ นะครับแอดก็เลยถือโอกาสเอาฮานอยเพิ่นกับลาวพัฒนามาร่วมกัน ลงในคลิปเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอามือนี่เบิ่งฮานอยเพิ่น นะครับวันที่สิบสี่นะครับมืออื่นกับเบิ่งลาวพัฒนาเพิ่นอยู่ในคลิปเดียวกันคือคลิปนี้เด้อพี่น้องแกงข้าวพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนได้ฟังได้ยินนำกัน นะครับ อาบานี นะครับแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ ผู้ใดเข้าไปเห็น นะครับมีเพจหนึ่ง ที่ดูดคลิปไปพี่น้อง เพจหนึ่งที่ดูดคลิปไปเพจหนึ่งซื้อที่ดูดคลิปไปซื้อเพจก็คือ นะครับซื้อเพจก็คือเลขเด็ดบนล่างให้ฟรีเลขเด็ดบนล่างให้ฟรีพี่น้องพิมพ์เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องได้เป็นรูปผู้ยิ่งใส่แว่นตาพี่น้องนะครับโปรไฟล์นะครับดูดคลิปของแอดทวีคนเดิมดูดคลิปของกล้าพารวยดูดคลิปของอ่าพ่อ อ่าหลายๆคนที่พี่น้องเชี่ยคายของอ่า แม่แดงนะครับดูดไปเพราะแม่นหน่อยพี่น้องนะครับดูดคลิปไปลงโดยที่บ่ใส่ประโยชน์อีหยังนะครับโดยที่บ่ไปหาทำคลิปทำคือของหมู่เพิ่นนอนอยู่บ้านรอดูดคลิปเอาของผู้อื่นพ่อเพิ่นลงคลิปไปปั๊บดูดเอาปั๊บนอนถ่าเอาอยู่บ้าน นะครับพวกผมได้เดินทางออก หาตัวเลข มาฝากพี่ตอนน้องสู่ขู่ทุกคนข้ามจังหวัดนั่นจังหวัดนี่คำใส่นอนหัน นะครับเสียค่าน้ำมูกน้ำมัน เสียทั้งค่าแรงงานแรงกายเสียทั้งค่าแรงใจเสียทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับทุ่มเทเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เอามาฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อพี่น้องจะได้สุขได้หมานนำกันแต่มีคนบอดีพี่น้องคอยมาจ้องแต่ดูดคลิปนอนอยู่บ้านดูดคลิปนะครับนอนเอานอนอยู่บ้านรอดูดคลิปของคนอื่น ไปทำ เป็นผลประโยชน์ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำคลิปนะครับยอดวิว นะครับยอดวิวก็แค่ หลักร้อยหลักพันนะครับของผมพี่น้องนะว่าคนติดตามบ่หลายนะครับแล้วก็ยอดไลค์ก็ประมาณร้อยหรือประมาณ อ่าสองร้อยซื้อร้อยหรือห้าสิบจังสี่ละพี่น้อง แต่คนที่ดูดไปแล้วยอดไลค์ พันสองพันพี่น้อง บัดนี้ยอดวิวเป็นแสนพี่น้องนะครับแถมได้โฆษณาค่าโฆษณาอีกต่างหากนะครับคนเฮ็ดเฮ็ดสีตาย นะครับคนนอนอยู่บ้านรอดูดคลิปกับ เป็นคนได้มีผลประโยชน์ได้พี่น้อง นะครับเตือนแล้วนะครับเตือนหลายเทื่อแล้วสำหรับผู้หญิงผู้นี้สำหรับเพจเพจนี้นะครับพี่น้องเข้าไปเบิ้งได้พี่น้องเด้อเพจมันชื่อว่า เลขเด็ด บนล่างให้ฟรีรูปผู้หญิงผู้ฝ้ายพี่น้องพี่น้องจิ้มเบิ้งเลี่ยนลงเลี่ยนขึ้นเลี่ยนเลี่ยนเบิ้งข้างล่างพี่น้องนะครับหลายสำนักที่เขาดูดไปสิผู้หญิงผู้นี้ดูดไปหรือว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายกับผู้แต่เอารูปผู้ฝ้ายเป็นผู้หญิงมากขึ้นใส่แว่นตาพี่น้องนะครับ เอาถ้าเตือนบ่ฟัง นะครับ นี่นำจัดการอยู่พี่น้องนะครับแจ้งความจัดการมาเลยแล้วก็เด้ คนแบบนี้นี่อยู่ร่วมโลกคนบ่ได้หรอกพี่น้องคนเห็นแต่แกได้ คน คนดูดคลิปของผู้อื่นเห็นประโยชน์ของผู้อื่นนี่เป็นดีของเจ้าของนี่มันบ่แม่นพี่น้องฉันบ่ถือ คิดเห็นใจเขานำเพราะว่าเขาเดินทางเสียน้ำมันรถ เสียทั้งค่าซื้อคืออยู่คือกินเสียทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับต้องเห็นใจเขานำบ่แม่นว่า คลิปใดเขาลงคลิปใดเขาถือสำนักใดเขาถือเขาไปติดตาม ไปลงคลิป เจ้าของผู้นอนถ้าดูดเอาอยู่บ้านซื่อๆนี่มันบ่ถูกมันบ่ควรนะครับถ้าเป็นคน หัดมีสันดานเป็นคนแน่พี่น้องนะครับหัดมีสันดานเป็นคนเด้อสำหรับคู่ดูดคลิปไปนะครับพี่น้องซอยเข้าไปด่ามันแน่ๆนะครับซอยเข้าไปคอมเมนต์มันลงคลิปผู้ใดดูดคลิปผู้ใดไปพี่น้องเข้าไปคอมเมนต์เลยพี่น้องนะครับผู้หญิงผู้นี้หรือว่าเพจเพจนี้บ่ดีดูดคลิปของผู้อื่นเป็นคนที่นิสัยบ่ดีเป็นคนที่ซัวบอกเลยพี่น้องเป็นคนที่เลวมากนะครับ เอาพี่น้องเบ้าแล้วเมื่อยอันนี้มาเบิ่งตัวเลขกัน งวดประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพระอาจารย์ลาวีพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้วิ่งหกกับเจ็ดพี่น้อง รับหกกับเจ็ดสำหรับเลขห้าน้อยมือวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหกศูนย์หกห้าหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสามพี่น้องนะครับตัวการก็คือเจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็หกสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเลขของพระอาจารย์ อ่า ราวีพี่น้องนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับเนาะ อาแคปหน้าจอไว้พี่น้องงวดประจำที่สิบสี่ นะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือมือนี้ นะครับมืออื่นพี่น้องเบิ่งลาวพัฒนาน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ ผมถือโอกาสลงลาวพัฒนากับฮานอยของพระอาจารย์ลาวี นะครับในคลิปเดียวกันได้อพี่น้องนะครับลงในคลิปเดียวกันเลยพี่น้องเบิ่งฮานอยแล้วก็ได้เบิ่งลาวพัฒนาไปพร้อม สำหรับลาวพัฒนาเพื่อนนั่นเพื่อนให้ วันประจำวันที่สิบห้าธันวาคมเพื่อนให้ศูนย์กับสองเน้นที่หลักสองนะครับสองสี่นะครับสองห้าสองเจ็ด สองแปด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ตัวเบิ้ลก็หกหกและสามสามและศูนย์ศูนย์ได้พี่น้องเด้อตัวฉีดเส้นใต้สีแดงนั่นคือตัวเน้นของพระอาจารย์ลาวี นะครับนี่คือลาวพัฒนาของเพื่อนพี่น้อง นะพี่น้องมักลาวพัฒนาก็ไปจัดวันที่สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกคือมืออื่นได้พี่น้องเด้อ ถือโอกาสลงให้พี่ให้น้องพร้อมกับฮานอย นะครับสอง นะครับสองอันพี่น้องนะครับฮานอยกับลาวพัฒนาอยู่ในคลิปเดียวกัน นะครับลงคลิปเดียวกันเพราะอย่างพี่น้องหนึ่งยอดวิวบ่หลายพี่น้องโฆษณาผมมันบ่ขึ้นผู้ติดตามมันบ่หลายพี่น้องนะครับเมื่อวานก็เบิ่งแค่ร้อยกว่าคนโฆษณาก็บ่ยอมขึ้นสำหรับฮานอยของพระอาจารย์ ลาวีเด้อนะครับแจ้งให้อาจารย์ได้รับทราบนำกันนี่นะครับก็คือคือ อ่าเหตุผลที่แอดเอามาลงน้ำกันนะครับ เอาหวังว่าพระอาจารย์ลาวีคงเข้าใจเด้อนะครับ เพราะว่าลงเลขของพระอาจารย์ไป นะครับสำหรับฮานอยยอด คนเบิงร้อยกว่าคนสองร้อยคนนะครับโฆษณาเขาบ่ยอมขึ้นให้นะครับลงไปกะเปล่าประโยชน์เพราะว่าเฮาทำคลิปแปดนาทีเก้านาทีซ้ำกันกับเลขไงเลขน้อยนะครับบ่ว่าเลขอันใดคือลงแปดนาทีขึ้นพี่น้องเพราะว่าเฮ็ด ยูทูบ นะครับเนาะเอามันบ่ได้โฆษณาก็เลยจัด เอามาลงพร้อมกับ ลาวพัฒนานำกันในคลิปเดียวกัน นะครับหวังว่าพระอาจารย์คงเข้าใจหวังว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับเบื้องลาวพัฒนาแล้วเบื้องฮานอยไปพร้อม นะครับมื้อนี้จัดลาวพัฒนาให้พี่ให้น้อง วันที่สิบสี่ ของพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอารีบลงให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันหลังนั้นได้ติดตาม น้องมะลิอาจารย์โกยนะครับกับลงคลิปของหลวงตาเนี่ยนะครับเก้าหวดซ้อน นะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคนแคปหน้าจอไว้นำ ลาวพัฒนา นะครับนี่คือลาวพัฒนาข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของพระอาจารย์ราวี นะครับนี่ข้างบนก็คือ ฮานอยมือนี่พี่น้องนะครับพิจารณาเอามักค่อยจัด ขัดค่อยผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขเบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแค่ขอบพระคุณลูกหลานทุกคู่ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแค่ให้ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้คู่ทุกคนที่ท่านเข้ามา รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปผมทวีคนเดิมขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญขอยุติคลิปของพระอาจารย์ราวีไว้เพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับ